วันนี้ไทเกอร์มารายงานตัวอีกแล้วไปน้องไทเกอร์ไปเดินเที่ยวกันลูก นี่เห็นไหมน้องไทเกอร์วันนี้ วันนี้พาน้องไทเกอร์เดินเที่ยวเห็นไหมอ่ะนี่น้องไทเกอร์เนี่ยออกกล้องหน่อยลูกอืมแน่ น้องไทเกอร์ออกกล้องหน่อยครับ วันนี้ผมเดินเล่นนะครับ วันนี้อยู่บนนี้สบายสบายเลยครับ อืม
Nej, vi får väl se hur det blir.
วันนี้ผม อยู่กับแม่
Flytta hit så blir det annorlunda. Då blir det att man hyr hus, då blir hyr man inte
ฝากกดติดตาม แม่ผมด้วยนะ ครับ
lägenhet.
อืม
Då har man sitt eget, sin egen el och egen internet och man betalar.
นี่ น้องไทเกอร์ครับ นี่ ไทเกอร์มองกล้องหน่อยลูก น้องไทเกอร์ อืมอ่า ลงล่างลงล่างลงล่างล่างกันนี่นี่ไทเกอร์ดูกล้องหน่อยลูก สวัสดีครับ ผมไทเกอร์ครับ ไปไหนลูกไปไหนไปไหนไปไหน นะนะ
Ja, men det är för mycket ändå. Jag kommer ihåg jag hyrde ett ställe här från tvåtusentre
ไทเกอร์ไปไหนแล้วลูก ไทเกอร์ ไทเกอร์ไปไหนแล้วลูก จ๊ะเอ๋นี่ไทเกอร์อยู่ตรงนี้ครับผมแอบอยู่ตรงนี้ครับ นะไทเกอร์ ไทเกอร์ลูก เอาไปเนี่ยแหม ผมแอบอยู่นะ ออกไปนู่นแล้วออกไปนู่นแล้ว ไทเกอร์ครับเล่นเล่นเล่น ผมเล่นอยู่ตรงนี้ครับ ไทเกอร์ลูก โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ ไหนละไทเกอร์ลูก <laughs> อืม อ่ะ เอ้าเสร็จแล้วเหรอคะโอเคค่ะ